ไปอาบน้ำให้หมา หมาเน่าลอยน้ำ
เอ้
ไม่มีเหรอ
สวัสดีค่ะ
ต้องอาบน้ำให้หมา
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
วีอาโซพี่ไปไหนล่ะ
วี
ให้กันที่เอง
อาโซ
ทำไม่เป็นอ่ะทำเบียร์โซให้ดูอ่าตอนนี้เราอยู่บนเรือนะคะ
นี่ นี่นู่นนู่น
ไปไหน
เรากำลังจะไปไหนคะคุณแจ้ว
เรากำลังจะไปข้างหน้าค่ะ
แบบว่าข้างหน้ามากนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ในแม่น้ำเจ้าพระยามี
ผักตบ
ผักตบชวาเยอะมากนะคะ
ปลาซักปลาซักบอกแก้ข้อมูลปลาซัก
อ้าว อันนี้แม่น้ำป่าสักเหรอะคะ
ไปแล้วค่ะ
อ๋อแม่น้ำป่าสักอะคะอ๋ออยากเข้ากล้องไหมคะ
อ๋อ ว้าว
ไม่อยากครับ ไม่เอาครับไม่เอาไม่ครับ
ไม่อยากอะคะ
ไม่ไม่
แล้วคนนี้อะคะ
เปิดนิดนึงครับ เปิดนิดนึ
เออ
ง
อ่ะจบที่เจ้า เจ้าวี่คนสวยรายงานค่ะ
ปีด